Lebih kurang sehari 6 kilo pergi mari, lepas tu sampai 3 hari, dan banyak sekali kita kena guna rai-rai. Dan kadang-kadang dengan umur yang banyak kita tu, kita tidak sempat, tidak dapat nak tahan dengan udara yang kita tak biasa. Apabila diri kita pergi menempuhi udara di Saudi Arabia tu, kita tak biasa. Kadang-kadang haji tahun ni kita menempuhi suasana panas dan tahun lagi kerata dengan suasana sejuk dan sebagainya. Oleh itu, pihak Ibn Affan serulah kepada samacik Ibn Affan sendiri dan kepada orang warah Ibn Affan tu, cuba kita buat persiapan. Di hari ni kita sokongkan keluarga kita, mari taruh duit dalam banci tabung haji Ibn Affan untuk menunaikan fardu haji kita mana-mana tahun yang Allah menentu kepada kita. Apabila duit kita sudah sempurna, kita bolehlah kita buat putusan nak pergi ke Mekah mana-mana tahun. Dan satu lagi yang Ibn Affan ambil berat kepada semacik Ibn Affan sendiri, Ibn Affan cuba nak bawa jemaah haji yang bersama Ibn Affan tu dengan cara kita berpegang haji kita beri kena dengan cara yang ditunjuk jejak langkah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan telah dibuat oleh ulama al-mu'tabarin yang mereka semua buat haji, mereka berpegang teguh dengan sunnah. Dan pesan Rasulullah sendiri, hani pun Rasulullah suruh berpegang teguh dengan haji, ibadat haji kita tu dengan ambil daripada Rasulullah sendiri. แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะสมาชิกของอิบนุอัฟฟานที่ทางอิบนุอัฟฟานเองพยายามที่จะเน้นและก็ให้ความสำคัญและก็ให้ความรับผิดชอบด้วยการที่จะนำสมาชิกแพ็คเกจฮัจญ์ของอิบนุอัฟฟานทุกท่านนั้นสามารถไปประกอบพิธีฮัจญ์ตามแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นะฮะเป็นเรื่องที่ทางอิบนุอัฟฟานเองต้องรับผิดชอบ ต่อทรัพย์สินต่อเงินทองของสมาชิกที่สมัครจะไปฮัจญ์กับอิบนุอัฟฟานนั้นน่ะทางอิบนุอัฟฟานเองจะต้องรับผิดชอบถึงวันอาคิเราะห์นั่นหมายถึงว่ากิจการฮัจญ์ที่สมาชิกของอิบนุอัฟฟานจะทำนั้น จำเป็นที่จะต้องสอดคล้องกับแบบฉบับของท่านนบี ฮะเป็นฮัจญีที่ มีเงื่อนไขที่จะนำไปสู่จะได้ฮัจญีมับรูรฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สนใจหรือว่าเราไม่ให้ความสำคัญกับตรงนี้ การดำเนินงานกิจการฮัจญ์ของแต่ละคนก็มีปัญหา เช่นยกตัวอย่างนะฮะ เราพยายามที่จะไปวันตะรวียะห์ เราจะออกเช้าๆวันที่8ซุลฮิจญะห์เนี่ยก็จะไปที่ ทุ่งมีนานะฮะจะไปที่มีนาในเช้าวันที่8ซุลฮิจญะห์เราก็จะไปละหมาดฟัรดูที่ทุ่งมีนา ลักษณะของการละหมาดย่อการละหมาดกอซัด อย่างเช่น ละหมาดซุฮรีเราละหมาดย่อ2 รอกะอัตละหมาดอัสรีเราละหมาดย่อ2 รอกะอัตละหมาดมักริบเราก็ละหมาด3 รอกะอัตละหมาดอิชาเนี่ยเราก็ละหมาดย่อ2 รอกะอัตและละหมาดซุบฮีซึ่งเป็นเวลาละหมาดสุดท้ายในวันตะรวียะห์เนี่ยเราก็ละหมาดที่มีนาพอวันที่9ซุลฮิจญะห์ซึ่งเป็นวันอาราฟะห์เนี่ยทางคณะหรือว่าทางอิบนุอัฟฟานเองก็พยายามจะให้พวกเราเนี่ย เดินทางไปจากมีนาไปยังทุ่งอาราฟะห์ แล้วก็เราก็จะไปที่ทุ่งอาราฟะห์เพื่อไปวุกุฟซึ่งเป็นหัวใจของการทำฮัจญ์นั้นน่ะ ทางแพ็กเกจฮัจญ์อิบนุอัฟฟานก็จะเน้นหนักว่า ทางคณะ ชุดของเราคณะของอิบนุอัฟฟานเนี่ย เราจะไปวุกุฟในช่วงละหมาดซุฮรีกับอัสรีเนี่ยเราจะให้ ทำตามหลักการก็คือเราจะให้ละหมาดย่อแล้วก็รวม นะเราละหมาด ซุฮรีแล้วก็ละหมาดเอานำละหมาดเวลาละหมาดอัสรีมาละหมาดในเวลาซุฮรีด้วยก็คือญะมะตักดิมนะฮะ หลังจากเราละหมาดก่อนจะละหมาดเราก็มีการคุตบะห์วันอาราฟะห์ พอเข้าเวลาเราก็ คุตบะห์แล้วก็อาซานละหมาดซุฮรี2 รอกะอัตแล้วก็อิกอมัตละหมาดอัสรี2 รอกะอัตหลังจากนั้นเราก็วุกุฟ พอหมดเวลาวุกุฟนั่นหมายถึงว่าช่วงตะวันตกดิน ช่วงที่ ตะวันลับฟ้าเนี่ยก็เข้าเวลามักริบเราจะไม่ละหมาดที่อาราฟะห์เราจะขึ้นรถแล้วก็ไปละหมาดมักริบกับอิชาที่มุซดาลิฟะห์ นะฮะ นี่คือตัวอย่างนะฮะที่จะบอกว่า ฮัจญ์ที่ทางแพ็กเกจอิบนุอัฟฟานเองจะเน้นหนักให้สมาชิกได้ทำ ทุกท่านก็คือเพื่อสร้างความสบายใจให้กับพี่น้องสมาชิกก็คือพยายามจะเน้นให้เราได้ทำฮัจญีตามแบบฉบับของท่านนบีเราจะรู้ที่ไหนว่าฮัจญีที่นบีทำนั้นน่ะครั้งเดียวในชีวิตของท่านรอซูลนั่นน่ะ ตรง เราได้ทำตรงกับสิ่งที่นบีได้ทำมาก่อนก็คือเราศึกษาจากอุลามะซึ่งท่านอุลามะทั้งสี่มุซฮับแล้วก็อุลามะต่างๆเขาพยายามจะอธิบายเป็นสื่อภาษาต่างๆนะฮะ มีแปลเป็นภาษาไทยก็มีถ้าเราได้ศึกษาเรียนรู้เอกสารที่ทางประเทศซาอุดีอาระเบียแจกมีเป็นภาษาอินโดนีเซียมีเป็นภาษาอาหรับมีเป็นภาษาอังกฤษมีเป็นภาษาอุรดูแล้วก็ภาษาต่างๆ ของชาวมุสลิมที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์เพราะฉะนั้นการศึกษาหาความรู้ตรงนี้เพื่อจะได้ฮัจญ์ที่ตามแบบฉบับนบีเป็นเงื่อนไขฮัจญ์ที่จะได้ฮัจญีมาบรูตนั่น เป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับคนที่อยากจะศึกษานะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อิบนุอัฟฟานยึดมั่นตลอดนะฮะ อย่างสุดท้ายสิ่งที่เราจะเน้นหนักก็คือการบริการเรื่องอาหารการกินและก็การบริการต่างๆที่เราจะให้แก่สมาชิกตรงนี้อิบนุอัฟฟานก็พยายามจะสร้างความประทับใจให้แก่สมาชิก ทุกคนที่ใช้บริการของอิบนุอัฟฟานนั้นให้เกิดความประทับใจนั่นหมายถึงว่าเราพยายามจะบริการตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการและก็ตามข้อเสนอแนะของบรรดาสมาชิกต่างๆในแต่ละปีเราก็พยายามทำใบประเมินผลและก็ใบประเมินการบริการฮัจญ์ของอิบนุอัฟฟานและก็สมาชิกทุกท่านสามารถที่จะ เสนอแนะสิ่งต่างๆแล้วก็เสนอแนะในทางที่ดีเพื่ออิบนุอัฟฟาน นำข้อมูลต่างๆสิ่งที่สร้างความบกพร่องบางสิ่งบางอย่างนั้นมาแก้ไขแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นทุกๆปีอันนี้เป็นสิ่งที่ทางอิบนุอัฟฟาน ได้ยืนหยัดมาแล้วก็ยืนยันที่จะทำในลักษณะอย่างนี้นั่นคือเหตุผลที่เราได้จดบริษัท ของหจก.อิบนุอัฟฟานเองเพื่อจะดำเนินการกิจการฮัจญ์ให้แก่สมาชิกนั้นเป็นไปตามนโยบายของคณะกรรมการได้วางไว้และก็การบริการของอิบนุอัฟฟานจะได้ยกระดับนะเราพยายามจะศึกษา แพ็คเกจฮัจญ์ของอินโดนีเซียเราพยายามจะศึกษาตะบงฮัจญีของมาเลเซียซึ่งมีการบริการที่หลากหลายทางอิบนุอัฟฟานเองก็พยายามศึกษามาตลอดเพื่อจะได้ปรับปรุงและก็ปรับการบริการของเรา ให้มีการพัฒนาให้ดีกว่าที่ผ่านมา
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Pergi haji artinya menuju Allah yang Esa, membawa hati dan diri yang hina, memberi hadiah kepada Allah, berhati-hatilah menghadapnya. Setiap hamba pergi haji dengan segala yang baik, hati yang baik, akhlak yang baik, harta yang Halal, hati yang bersih, niat yang suci, amal mulia. Pergi haji, ilmu tentangnya mestilah ada, agar syarat dan rukun tepat sempurna, sah dan batalnya dapat dijaga, agar amalan hajinya tidak sia-sia. Tata tertib dan akhlak kenalah jaga, buatlah dengan tenang serta tawadu, sabar dan tolak ansur mestilah ada. Jangan berkasar merempuh manusia. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak.